สวัสดีค่ะ พี่ญาญ่าจากประเทศอังกฤษค่ะ พี่ญาญ่าจากประเทศอังกฤษค่ะพี่น้อง เป็นเจ้าของร้านเล็บอยู่ประเทศอังกฤษแล้วก็เฮ็ดระบบ TSW ค่ะพี่น้องนะคะ วันนี้นะคะพี่ญาญ่าก็มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆทุกวันนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 37 แล้วนะคะ ที่มาแบ่งปันสิ่งดีๆ วันนี้จะมาแบ่งปันเทคนิคสร้างความสุขง่ายๆนะคะ เทคนิคสร้างความสุขง่ายๆ สร้างความสุขนะคะ ถ้าเรานะคะคิดดี เราคิดดีรู้สึกดีอารมณ์ดีนะคะ มันก็เป็นกำไรชีวิตของเรานะคะ เป็นกำไรชีวิตเลยค่ะ ผู้ใดที่คิดดีคิดบวก ผู้นั้นสิได้กำไรเลยค่ะ เพราะว่าสิได้ความสุข อยู่ภายในใจเขาเลยค่ะพี่น้องนะคะ โลกภายในสรรสร้างโลกภายนอกค่ะ ถ้าเราอยากให้โลกภายนอกมันดีนะคะ มันสดใสมันร่าเริงเราต้องสร้างโลกภายในของเราให้เบิกบานสดใสร่าเริงก่อนค่ะพี่น้อง ถ้าโลกภายในของเราเบิกบานนะคะ โลกภายนอกมันก็จะมีความสุขตามค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้น คนเฮานะคะ ปกติมนุษย์เฮานั่งอยู่ซื่อๆ ปกติมนุษย์เฮานั่งอยู่ซื่อๆก็คิดลบอยู่เด้ค่ะพี่น้องนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเฮาต้องเร่งสร้างให้เฮามีความสุขกับพี่น้องนะคะ ชีวิตนี่มันสั้นนะอย่าเฮ็ดให้เจ้าของมีความทุกข์ ถ้าเฮามีความทุกข์อะเฮาก็ขาดทุนแล้วค่ะ ถ้าเฮามีความทุกข์เฮาขาดทุนในชีวิตของเฮาเลยเด้ เพราะว่า เฮาเกิดมานี่จุดประสงค์เฮาเกิดมานี่เพื่อสร้างความสุขค่ะ นะคะ ถ้าเฮาเฮ็ดให้เจ้าของทุกข์ก็คือเฮาขาดทุนเลย ถ้าเฮาเฮ็ดให้เจ้าของมีความสุขเนี่ยเฮาได้กำไรชีวิตทันทีเลยค่ะพี่น้องนะคะ เฮาจะเฮ็ดให้เจ้าของมีความสุขได้จั่งใดพี่ญาญ่าเอาเฮาเป็นคนนะคะเฮาเป็นคนคิด เฮาเป็นคนสร้างอนาคตของเฮานะคะเฮาสามารถที่จะหยุดคิด ถ้ามันบ่มีความสุขเฮาสิไปคิดเฮ็ดหยังค่ะพี่น้องเฮามันคิดแล้วมันทุกข์อะ ถ้าคิดแล้วทุกข์ก็คือเฮาขาดทุนทันทีเลยนะคะถ้าเฮามีความสุขปุ๊บเนี่ยเฮาได้กำไรชีวิตแล้ว เพราะฉะนั้นเฮาสามารถหยุดได้เฮาเป็นคนที่คิดเองค่ะพี่น้องเฮาสามารถหยุดคิดเฮาสามารถหยุดได้ถ้ามันบ่เฮ็ดให้เฮามีความสุข ผู้ใดสิบ้าคิดให้เจ้าของทุกข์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 ทุกมื้อ อันนั้นมันก็บ่แม่นแล้วค่ะพี่น้องเฮาต้องเฮ็ดให้เฮามีความสุข สังเกตบ่นะคะ ถ้าความสุขเนี่ยคนเฮาสิเฉลิมฉลองค่ะพี่น้อง เฉลิมฉลองเนี่ยเทคนิคเลยพี่ญาญ่าบอกเทคนิคเลย เทคนิคก็คือเฉลิมฉลอง การเฉลิมฉลองนี่ก็คือการสร้างความสุขนะคะ เห็นบ่บางคนน่ะเฉลิมฉลองแต่วันเกิด เฉลิมฉลองวันเกิดวันสงกรานต์สิวันครอบครัววันพ่อวันแม่วันคริสต์มาสวันปีใหม่เป็นหยังเฮาบ่เอาความสุขนั้นเฉลิมฉลองสุขทุกมื้ออะเหมือนกับตีกลองใช่ให้เฮาอยู่ในใจมันฮึกเหิมซุมื้อซุมื้อนะคะเพราะว่าถ้าเฮานะคะมีความสุขจากโลกภายในของเฮานะเฮาเฉลิมฉลองยินดีเนี่ยอุ้ยมันสิเฮ็ดให้จิตใจเฮาเบิกบานพอจิตใจเฮาเบิกบานเฮาก็มีความสุขค่ะพี่น้องคนเฮานั่งอยู่ซื่อๆก็ทุกข์แล้วค่ะนะคะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวพี่ญาญ่าขออนุญาตอ่านแป๊บหนึ่ง <laughs> น้องเขาเขียนมานะคะ สวัสดีค่ะพี่ญาญ่ามาให้ วิสัยทัศน์ดีๆอีกแล้วพลังบวกแมนค่ะแมนค่ะแมนเด้อเอื่อยมาส่งพลังบวกซุมือผู้ใดทุกข์ใจผู้ใด <laughs> ทุกข์ผู้ใดเศร้าผู้ใดเหงาหงอยผู้ใดรู้สึกว่าเจ้าของเหงาเนี่ยมาเลยค่ะมาฟังมาเอาพลังไปเฮาต้องสร้างพลังให้เจ้าของเฉลิมฉลองอย่าเฉลิมฉลองแต่วันคริสต์มาสวันเกิดวันสงกรานต์เฮ็ดทุกมื้อให้มันเป็นวันเกิดของเฮาเฮ็ดทุกมื้อให้มันเป็นปีใหม่เฮ็ดทุกมื้อให้มันเป็นวันคริสต์มาสเฮ็ดทุกมื้อให้มันเป็นวันสงกรานต์เฉลิมฉลองตีกลองชัยในหัวใจเฮามันฮึกเหิมเพราะว่ามันสิดึงแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตของเฮาถ้าเฮาสามารถเฮ็ดได้มันฝึกฝนได้ค่ะพี่น้องฝึกฝนให้เจ้าของมีความสุขผู้ใดบ้าได้สิไปฝึกให้เจ้าของเกิดทุกข์แม่นมีเด้พี่น้องเกิดทุกข์บางคน คิดถึงแต่เรื่องอดีต อดีตเนี่ยอุ้ยเอามาเล่าใหม่อุ้ยเมื่อก่อนนะพี่ร่ำรวยมากเลยพี่มีรถมีบ้านมีนู่นมีแต่ว่าตอนนี้พี่ขาดทุนเอามาเว้าเว้าแล้วเว้าอีกซ้ำไปซ้ำมามันก็เลยเหมือนกับฉายภาพยนตร์ตลอดเวลาเพราะเฮาอีหยังเฮาเว้าซ้ำๆมันสิเกิดวนลูปค่ะพี่น้องมันสิเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกเพราะว่าเฮาไปให้ความสำคัญเฮาไปให้พลังมันบางคนเว้าอดีตตั้งแต่ลูกเกิดนะคะสามีทิ้งไปตั้งแต่ลูกเกิดจนว่าลูกบวชพี่น้องก็จังเว้าอยู่หมู่ผู้ใดมาก็เว้าให้ฟังหมู่ผู้ใดมาก็เว้าให้ฟังนะคะได้หมู่ใหม่ก็เว้าให้ฟังเอาแต่เรื่องที่มันลบไปเว้าให้คนอื่นฟังแล้วมันก็เกิด กับเจ้าของซ้ำแล้วซ้ำอีกเพราะฉะนั้นอดีตของเฮาเฮาสิเป็นจังใดก็สร้างทิ้งมันไปค่ะพี่น้องอย่าเอามันมากอดไว้มันบ่มีความสุขถ้าเฮาดึงอดีตของเฮามากอดมันจะบ่มีความสุขมันจะเกิดความทุกข์ เฮาสิขาดทุนทันทีตั้งแต่เฮาหยิบอดีตมาแล้ว อดีตของเฮาผิดพลาดนะคะ ก็คือให้มันเป็นบทเรียนนะคะ ถึงแม้มันสิเสียเงินหลายก็สร้างให้มันเป็นบทเรียนราคาแพง ถ้าเฮานะคะ เจอแบบนี้อีกเฮาก็สิได้บ่เฮ็ดซ้ำอีกเห็นบ่มันเป็นบทเรียนให้เฮาถ้าเฮาบ่เจอกับเจ้าของเฮาก็บ่รู้ว่าเฮาต้องแก้แบบใดเฮาสามารถผ่านมาได้เฮาสุดยอดเฮาสุดยอดมากจ้ะพี่น้องเฮาสุดยอดมาก เพราะฉะนั้นอย่าไปเล่าอีกอดีตนะคะให้มันทิ้งมัน ผูกมันไว้เหมือนหมาขี้เรื้อนน่ะบ่ต้องเอามันมาเว้านะคะเพราะว่ามันบ่โสภามันบ่เฮ็ดให้ผู้อื่นมีความสุข มันเฮ็ดผู้อื่นมีความทุกข์ไปกับเฮานำนะแล้วเฮาก็ทุกข์นำทุกข์ไปทุกข์มาดึงกันลงค่ะพี่น้องบ่มีพลังนะคะบ่มีพลังชีวิตนะคะถ้าเฮาอยากสร้างชีวิตให้เฮามีชีวิตดีขึ้นเฮาอยากมีเงินสร้างบ้านให้พ่อแม่อยาก มีสิ่งดีๆเข้ามาเฮาต้องมีความสุขเฮาต้องเลิกคิดอดีตทิ้งอดีตไปเฮาคิดถึงแต่อดีตที่มันมีความสุขเอาไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้เกิด memory อุ้ยมีความสุขหลายเฮาคิดบ่อยๆ อันใดมีความสุขให้คิดดูๆค่ะพี่น้อง มันเป็นกำไรชีวิต อันใดที่มีความทุกข์อย่าคิดมันทิ้งมันไว้ค่ะ ทิ้งมันลงเฮาอย่ากำมันไว้ค่ะพี่น้องนะคะ ทุกคนสามารถผิดพลาดได้ ขนาดคนดังระดับโลกที่เขารวยมหาศาลเขาก็ผิดพลาดนะคะบ่มีผู้ใดในโลกนี้บ่เกิดความผิดพลาดในชีวิต เกิดทุกคนค่ะพี่ญาญ่าก็คือกัน เพราะฉะนั้นอย่ากำทุกข์ค่ะ ให้เฮานะคะเฮ็ดให้เจ้าของมีความสุขไว้ ยิ่งเฮามีความสุขมากเท่าใดอ่ะ มันก็สิดึงดูดสิ่งดีๆ โอกาสดีๆ เข้ามาค่ะพี่น้อง สิ่งดีๆสิไหลเข้ามาตามความสุขของเฮา เฮาสิมีโอกาสดีๆนะคะ ถ้าเฮาสร้าง vibration ของเฮานี่ ให้มันเบิกบาน ให้มันสดใสเนี่ย คือเฮาตีกลองในหัวใจเฮาตุ้มๆตุ้มๆตุ้มตลอดอุ้ยรู้สึกตื่นเต้นอุ้ยรู้สึกตื่นเต้นกับทุกเหตุการณ์อุ้ยตื่นเต้นสิได้ไปตื่นไปเฮ็ดงาน ไปพ้อหมู่ไปที่ทำงานไปเจอลูกค้าเอาตื่นเต้นแบบนี้เลยเฮ็ดให้เจ้าของอะเหมือนกับ เจ้าของเนี่ยปีใหม่ตลอดเวลาเอาปีใหม่ในหัวใจเฮาตลอดเวลา สังเกตบ่เวลาเพิ่นเปิดเพลงปีใหม่เพลงคริสต์มาสอุ้ยดนตรีมันสิมีความสุขนะดนตรีนี่สิมีความสุขมากเลยเห็นบ่มันเฮ็ดให้เฮามี vibration ดีๆเฮ็ดให้เฮาสร้างความสุขได้ เพราะฉะนั้นเฮานะคะเฮ็ดให้โตเฮาเฉลิมฉลองตลอดเลย เฉลิมฉลองยินดีตลอดบ่ต้องรอให้ต้องวันสงกรานต์ค่อยเฉลิมฉลองต้องวันปีใหม่ต้องวันพ่อวันแม่เฮาเฉลิมฉลองเลย รู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยวันเกิดกูเอามีวันเกิดทุกวันยินดีมีความสุขอ่ะนั่นล่ะนะคะวันไหนๆก็เป็นวันเฉลิมฉลองของเราบ่แม่นว่าเมา บ่แม่นว่าไปเมาทะเลทลายบ่แม่นจั่งซั้นค่ะคือเฮ็ดให้เจ้าของมีความสุขอะเบิกบานในหัวใจเฮาตลอดอะรู้สึกมีความสุขเวลาเฮามีความสุขเฮาสิเปล่งพลังอะมันเหมือนกับคนที่มีแสงอะมีแสงเวลาเดินออกไปคนผู้ใดเห็นก็สิอุ้ยฮักสิสนับสนุนสิฮักเฮารู้สึกดีกับเฮารู้สึกถูกชะตากับเฮาแบบนี้สังเกตบ่ถ้าคนใดที่มี vibration บ่ดีเวลาที่เฮาเห็นเขาเฮาสิรู้สึกบ่ถูกชะตาเลยผู้หญิงคนนี้บ่ถูกชะตาผู้ชายคนนี้ก็บ่ถูกชะตาเฮาสิรู้สึกจั่งซั้นเลยค่ะพี่น้องเพราะฉะนั้นเฮาสร้าง vibration ให้เจ้าของเนี่ยอุ้ยมีความสุขเบิกบานเพื่อเฮาสิดึงดูดเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตของเฮาน้ำลายฟูมโทษทีพี่น้องแมวมันค่ะเว้าแล้วมัน สร้างความสุขได้ฝึกฝนกับพี่น้องฝึกซุมื้อฝึกซุมื้อซุมื้อมันฝึกฝนได้มันเป็นทักษะนะคะบ่มีผู้ใดเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่แล้วเบิกบานเลยบ่แม่นค่ะเฮาเกิดจากท้องแม่เฮามาเฮาสิไห้เฮาสิร้องไห้สังเกตบ่เฮาบ่ได้มีความสุขเลยเด้เฮาสิไห้แง่ๆเลยตอนที่เฮาเกิดออกมาพอเกิดออกมาเฮาโตขึ้นเฮาจั่งมาเรียนรู้โลกภายนอกนี่เฮาจั่งมาเรียนรู้แล้วเฮาก็สะสมประสบการณ์สะสมความเชื่อบางครั้งความเชื่อผิดๆเฮาก็เอามาเชื่อพี่น้องเพราะฉะนั้นความเชื่อใดที่มันบ่เป็นความเชื่อที่ดีเฮาก็ทิ้งมันไปใส่ความเชื่อดีๆว่าอุ้ยเฮ็ดอิหยังก็ง่ายฉันเฮ็ดอิหยังก็ง่ายฉันเฮ็ดอิหยังก็มีคนสนับสนุนฉันเฮ็ดอิหยังก็มีแต่คนฮักฉันเฮ็ดอิหยังก็อุ้ยนะคนมักนำคนน่ะชอบนะคนนี่สนับสนุนฉันคนมักฉันอันใดดีเว้าเข้าใส่เจ้าของอันใดดีเว้าเข้าใส่เจ้าของอันใดบ่ดีก็อย่าเว้านะคะพี่ญาญ่านะคะ มีคนมาว่าเฮาสิเฮา ก็ตอบไปด้วยการตรงข้ามเขาว่าเฮาบ่ดีเฮาก็ตอบไปตรงข้ามอุ้ยนะขอให้ แต่เจริญรุ่งเรืองเด้อบอกไปจังซี่นะพี่น้องบอกขอให้เขาเจริญรุ่งเรืองผู้ใดบ่ดีกับเฮาว่าอุ้ยเจริญรุ่งเรืองนะอีเจริญรุ่งเรืองอีมั่งคั่งเหลือเฟือบอกไปเลยนะคะเฮาเฮ็ดให้เฮามีความสุขกับพ่อเฮานะคะถ้าเฮาเว้าบ่ดีจังซี่มันก็เท่ากับการเป็นการแซงเจ้าของเพราะฉะนั้นเฮาต้องแซงเจ้าของในด้านดีเอาเฮาสิว่าผู้อื่นจังซี่เฮาก็กลับเป็นการคำเว้าดีๆให้มันตีกลับเข้าหาเฮาเพราะว่าเฮาสามารถที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาได้ถ้าเฮาสร้างความเบิกบานคลื่นที่ดึงดูดได้ดีที่สุดก็คือคลื่นเบิกบานรู้สึกตื่นเต้นตลอดเวลารู้สึกว่าอุ้ยมีความสุขรู้สึกว่ามีความสุขไปมองใดนี่รู้สึกตื่นเต้นรู้สึกเบิกบานมีความสุขสนุกสนานเฮ็ดจังซี่ให้มันได้ฝึกฝนกับพี่น้องตอนแรกมันอาจสิ รู้สึกว่าโอ๊ยบ่คือนะเฮ็ดไปเฮ็ดมามันก็แม่นเลยค่ะเฮ็ดไปเฮ็ดมามันก็ตื่นเต้นได้เฮาบอกเจ้าของดูๆอุ๊ยตื่นเต้นอุ๊ยตื่นเต้นอุ๊ยตื่นเต้นนะรู้สึกเฮาสั่งเจ้าของได้พอเฮาสั่งเรื่อยๆว่าโอ้มีความสุขจังเลยโอ้ยมีความสุขจังเลยสิเฮาสั่งเจ้าของบ่อยๆสั่งเจ้าของบ่อยๆมันสิเป็นตามปากของเฮาค่ะนะจิตใต้สำนึกของเฮาสมองของเฮาเขาสิสั่งการอ้าวแบบนี้เหรอเขาชอบแบบนี้เหรอเขาชอบจังซี่บ่เพิ่นเฮ็ดจังซี่เพิ่นชอบจังซี่บ่น่ะเฮาก็ต้องเฮ็ด ให้เจ้าของสั่งเจ้าของอีหยังก็เอื้อยอยู่ไสจ้า อ๋อ เอื้อยอยู่ประเทศอังกฤษจ้าเอื้อยอยู่ประเทศอังกฤษค่ะตอนนี้ 2 ทุ่ม 2 ทุ่ม 5 นาที <laughs> ตอนนี้2 ทุ่มจ้านะคะนั่นแหละ นะคะเฮาสามารถที่จะสร้างนะคะเฮาสามารถที่จะสร้างแรงสั่นสะเทือนเพื่อดึงดูดเรื่องดีๆเข้ามาหาเฮาได้ค่ะพี่น้องแค่เฮาฝึกฝนนะคะแค่เฮาฝึกฝนบางคนสิบอกว่ามันยากค่ะพี่ญาญ่าเอ้ามันบ่ยากเด้ขนาดเรื่องทุกข์เฮาก็จังคิดได้ไวเลยเฮาสามารถที่จะฝึกให้มีความสุขได้ฝึกฝนขนาดเรื่องลบๆเฮาก็จังใส่ไวเลยเวลามีคน เอาของมาให้เฮานี่เฮาจะคิดลบทันทีเลยเด้หมู่เอาของมาให้บางคนหมู่เอาของมาให้เฮ้ยมันต้องอยากได้อีหยังแน่นอนจากกูพู้นแล้ว คิดลบได้ทันทีนั่นแหละทั้งๆที่หมู่บ่ได้คิดหยังหมู่อยากให้เฮาหมู่อยากให้มีความสุขหมู่ก็เอาของมาให้เอาส้มตำมาฝากเอาของมาให้กินจังซี้นะผัดเฮาคิดลบไปเลยเอ้าต้องอยากได้หยังจากเฮาจังซั่นจังซี้น่ะเห็นบ่คนเฮาอะนั่งอยู่ซื่อๆหายใจทิ้งก็คิดลบแล้วพี่น้องเพราะฉะนั้นฝึกให้เจ้าของคิดดีคิดดีคิดบวกได้กำไร คิดลบคิดบ่ดีก็ขาดทุน สวัสดีจ้าสวัสดีจ้านะคะสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าน้องจอยนะคะน่ะเฮาสามารถฝึกฝนได้ค่ะพี่น้องสิ่งที่พี่ญาญ่าเอามาแบ่งปันนี่มันสามารถฝึกฝนได้มันเป็นทักษะบ่มีไผเกิดมาแล้วเบิกบานได้เลย <laughs> เฮามาฝึกฝน ในช่วงที่เฮาเด็กโตขึ้นจนกระทั่งเฮาอายุหลายขึ้นแล้วความสดใสความเบิกบานของเฮามันหายไปเพราะว่าเดี๋ยวก็เครียดเรื่องงานเดี๋ยวก็เครียดเรื่องสามีเครียดเรื่องแฟนเรื่องลูกนะคะจากตอนที่เฮาเคยเบิกบานสังเกตบ่ตอนที่เฮาเป็นวัยรุ่นอุ้ยเฮาลุยไปทุกที่เลยเฮาบ่ย้านอิหยังไปกับหมู่ลุยนะคะลุยเต็มที่บ่ย้านหยังซุมื้อนี่จะเฮ็ดอิหยังเฮาก็รู้สึกย้านก่อนนะเห็นบ่มันสามารถที่จะฝึกฝนได้ตอนที่เฮาเป็นเด็กอ่ะเฮาจังกล้าเลยเอาไปเที่ยวทะเลกับหมู่ก็ไปจังซี้ นั่นแหละเฮาฝึกฝนได้ตอนที่เฮาเด็กน้อยนี่อุ้ยเฮาม่วนเฮามีความสุขหลายเฮาบ่ได้คิดอิหยังเลยเฮามีแต่เล่นให้มันสนุกสนาน เพราะตอนเนี้ยเฮารู้สึกย้านรู้สึกกลัวรู้สึกนั่นรู้สึกนี่เห็นบ่มันฝึกฝนได้จ้า อีหยังเกาะ เทคนิคใดน้อที่เอื้อย เจ้าของมักดูถูกหลานเจ้าของเมื่อยคักอ๋อ มันบ่ได้เกิดจากที่เขาดูถูกเฮาเฮาสามารถอยู่ในเฮาฝึกฝนได้อยู่จากใจเฮาค่ะถ้าผู้อื่นเขาสิว่าอิหยังเฮาก็ช่างถ้าเฮาคิดว่าเฮาดีอะเฮาคิดว่าเฮาดีพอเฮาคิดว่าเฮานี่สุดยอดแล้วเฮาคิดว่าเฮาดีแล้วเฮาสิ บ่ฟังเลยเฮาสิบ่ฟังเขาเพราะว่าความคิดเห็นของผู้อื่นค่ะความคิดเห็นของผู้อื่นมันบ่แม่นความจริง คือมันเป็นแค่ความคิดเห็นถ้าเฮาเอามาใส่ใจมันสิเกิดเป็นความจริงทันทีถ้าเฮาบ่สนใจเฮาบ่เอามาใส่ใจมันก็บ่เป็นความจริงเพราะฉะนั้นนะเขาสิดูถูกอีหยังเฮาก็สร้างถ้าเฮาอ่ะบ่ดูถูกเจ้าของก็ สุดยอดแล้วค่ะถ้าเฮาบ่ดูถูกเจ้าของให้เฮาให้พลังเจ้าของเฮาให้พลังเจ้าของเนี่ยนะคะตื่นขึ้นมานี่บอกเจ้าของเลยส่องกระจกเฮ้ยกูนี่แหละเก่งที่สุดอ่ะกูแม่งสุดยอดเลยกูมาขนาดเนี่ยมาถึงขนาดเนี่ยกูสร้างครอบครัวมาได้ขนาดนี้กูมันสุดยอดเลยว่ะ เฮาสามารถที่จะส่งเสียเลี้ยงดูครอบครัวเฮาได้ขนาดนี้เฮาสุดยอดเลยให้พลังเจ้าของนะถ้าเฮาไปฟังผู้อื่นอยู่แสดงว่าเฮาขาดพลังเฮาต้องสร้างพลังจากภายในของเฮาก่อนแสดงว่าเฮานะให้พลังเจ้าของบ่พอนะกอดเจ้าของหลายๆกอดเจ้าของฮักเจ้าของชมเจ้าของเฮ็ดอีหยังได้ชมเลยป๊าดคือเก่งแท้ คือเก่งแท้ว่า ลดน้ำหนักได้อุ๊ยเก่งแท้ว่าป๊าดสุดยอดเลยชมเจ้าของค่ะชมเจ้าของหลายๆแล้วเฮาสิรู้สึกว่ามีพลัง เฮาอย่าไปสนใจคำเว้าของคนอื่นถ้าเฮาให้พลังเจ้าของเต็มที่เฮาสิมีความสุขจากภายในผู้อื่นเขามาด่ามาว่าเฮามันก็เป็นเรื่องของเขาเฮาบ่เอามาเป็นปัญหา มันสิเป็นปัญหาของเขาทันทีเพราะเฮาสร้างเจ้าของให้มีความสุขเขาบ่เอามาใส่ใจเฮามีความสุขเบิกบานเอ้ายิ่งเฮาเบิกบานเอ้าเขาก็ยิ่งเจ็บใจเพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่ใจในเรื่องที่เขาว่าเฮาเพราะฉะนั้นนะคะเฮาต้องสร้างกำลังใจให้เจ้าของให้หลายที่สุดนะคะ ให้เจ้าของซุมื้อนะคะสร้างกำลังใจให้เจ้าของซุมื้อผู้ใดสิว่าจั่งใดก็สร้างมันเป็นเรื่องของเขาบ่แม่นเรื่องของเฮาถ้าเฮาเอาสิ่งที่เขาเอามาว่าเฮาน่ะ มันสิกลายเป็นเรื่องของเฮาทันทีเลยจ้ะพี่น้องเพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจค่ะ ดูถูก ดูถูก ไปหยังให้ ดูถูกเอียงก็ดูถูกหนู ดูถูกแม่ ดูบ่ฮู้ไปหมด ดูถูก เอาก็สร้างบ่ต้องไปสนใจเด้อคนดูถูก <laughs> อย่าไปสนใจเด้อ คนอื่นดูถูกเฮา นะคะคนอื่นดูถูกเฮาเป็นพันๆคน
50 นัด 50 นัด ขึ้น
บ่เป็นหยังค่ะเฮาสามารถยืนหยัดได้แต่ว่าถ้าเฮาดูถูกเจ้าของเนี่ย
ระวังระวัง
จบเลยสีจบเลยเพราะฉะนั้นเฮาบ่ต้องไปสนใจคนอื่นนะคะเฮาสร้างพลังสร้างพลังให้เจ้าของ สร้างพลังให้เจ้าของ inbox มาหาเอื้อยเดี๋ยวเอื้อยเอาคลิปให้เราไปเฮ็ดตามมันสิเป็นการสร้างพลังให้ แบ่งปันฟรีค่ะมีคลิปให้มีคลิปสร้างพลังให้เฮาสามารถไปต่อได้นะคะเฮ็ดตามมื้อละคลิปค่ะเฮ็ดตามมื้อละคลิปเดี๋ยว
โบดมาแล้วโบดขึ้นกำแพง มากูมา
inbox มาเอื้อยสิเอาให้เราไปเฮ็ดตามไปฟังเราก็เฮ็ดตามมื้อละคลิปค่ะฟรีค่ะบ่ได้เสียเงินมันเป็นการสร้างความสุขให้เฮาพอเฮาเกิดความสุขเฮาสิมีพลังทันทีเลยเฮาสิบ่ ฮู้ว่าสิเฮาสิฮู้ว่าต้องเฮ็ดแบบใดนะคะเดี๋ยวพี่ญาญ่าเอาคลิปให้แล้วพอเฮาฟังแล้วเฮาสิ ฮู้เลยว่าเฮาต้องเฮ็ดแบบใด อ๋อบ่เป็นหยังจ้าบ่เป็นหยังเดี๋ยวเอื้อยเอาคลิปให้เอาคลิปนี้ไปฟังนะคะ inbox มาเอื้อยเอาคลิปให้ไปฟังแล้วก็ ไปเฮ็ดตามคลิปไปเฮ็ดตามคลิปปรับโลกภายในของเฮาใหม่ปรับโลกภายในของเฮาใหม่นะคะโลกภายนอกมันก็จะตามเฮาค่ะผู้ใดสิดูถูกเฮาก็ชมเขาเลยขอให้เขาเจริญรุ่งเรืองอย่าไปแซงเขาเด้อ มันสิเป็นกรรมของเฮาอย่าไปแซงเขานะคะ
โอเคคนสุดท้ายแจง
อวยพรเขาอวยพรในใจอวยพรในใจอวยพรเขาอุ้ยขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อขอให้มั่งคั่งเหลือเฟือขอให้รวยๆ
แตกตรงนั้นแหละ โบดมา
ขอให้ปังๆอวยพรเลยขอให้มีความสุขหลายๆเด้อถ้าเฮาอวยพรได้จังซี่เฮาก็รู้สึกสบายใจเฮาแต่ว่าถ้าเขาดูถูกเฮาเฮารู้สึกโอ๊ย
ไปปั๊มยาอยู่ รอไง มึงล่อไปมึงล่อไป
รู้สึกเจ็บปวด
กูอยู่ข้างนอกกูยิงได้เออแตก
แสดงว่าเฮา เอามีดเนี่ย แทงเจ้าของแทงหัวใจเจ้าของแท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 งซุมื้อซุมื้อเอาคำเว้าของเขามาแทงซุมื้อที่จริงเขาเว้าเขาอาจสิลืมไปแล้วก็ได้เขาอาจสิลืมนะคะแต่ว่าเฮานี่จำเอาคำที่เขาดูถูกเฮามาแทงซุมื้อซุมื้อ นะจนหัวใจเฮาเนี่ยมันฝ่อลง
ไม่เข้าไป
มันเหี่ยวลงเพราะฉะนั้นเติมความสุขให้เจ้าของพี่ญาญ่าบอกเลยว่าเติมความสุขให้เจ้าของเดี๋ยวเอื้อยส่งคลิปให้เราเอาไปเฮ็ดเด้อ
กูปาได้ตา
เฮ็ดตาม
เดียวไม่ไป
ทุกมื้อเฮ็ดตามทุกมื้อวันละคลิป
ไม่ได้
นะคะบ่เกิน21มื้อเจ้าสิมีพลังสิดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาแล้วก็สิรู้สึกว่าเฮ้ยมันคือง่ายแท้การสร้างความสุขเนี่ย มันคือง่ายแท้ บ่ต้องไปคิดมาก ถ้าเฮาไปคิดก็คือเนี่ยบางคนสามีทิ้งไปเอาสามีทิ้งไป 7-8 ปีแล้ว เฮาก็ยังทุกข์อยู่เฮาก็ยังมาคิดอยู่อุ้ยมันเป็นหยังจังทิ้งกูไป กูผิดอีหยังน้อกูผิดอีหยังน้ออยู่จั่งซี้น่าเห็นบ่ เขาลืมแล้วแต่ว่าเขาไปมีเมียใหม่แล้วเฮาก็จังคิดว่า มันเป็นจั่งใดมันเป็นหยังกูคือทุกข์แท้เอ้า มันจากกูไปเพราะอีหยังเนี่ยเห็นบ่เฮาเป็นจั่งซี้พี่น้องเฮาบ่ยอมทิ้ง เฮาบ่ยอมทิ้งความทุกข์เห็นบ่เฮากำมันไว้เป็นหลายปีบางคนน่ะทะเลาะกันกับญาติพี่น้องอะนะ 7-8 ปีก็บ่ลืมจนว่าญาติพี่น้องเขาลืมไปแล้วคนที่เขาว่าเฮาดูถูกเฮาเขาลืมไปแล้วแต่ว่าเฮาบ่ยอมปล่อยมันแหม เอื้อยบอกแล้วว่าให้ทิ้งมันไปบ่ต้องเอามาคิดให้คิดแต่เรื่องที่เฮามีความสุขถ้าเฮาเอาเรื่องที่เขาดูถูกเฮามาคิดเนี่ยคือเฮาขาดทุนชีวิตเฮาเด้ชีวิตนี่มันสั้นเฮ็ดให้เขาเจ้าของมีความสุขมีความสุขกับครอบครัวที่คนที่เฮาฮักเฮาอะคิดถึงคนที่เขาฮักเฮาผู้ใดฮักเฮาคิดถึงเขาหลายๆ เฮาอยู่เพื่อเขาคิดถึงเขาหลายๆแล้วก็คิดถึงเฮาพร้อมเฮาอย่าเอามาฟังอย่าเอามาคิดกับพี่น้องทิ้งมันไปได้ทิ้งเลยคำดูถูกคนน่ะถ้าคำดูถูกคนเฮาเอามาเฮ็ดให้เฮาหมดพลังมันบ่แม่นค่ะพี่น้องมันเสียกำไรเฮาขาดทุนแล้วคำดูถูกคนมันสิมีพลังก็ต่อเมื่อเฮาเอาคำดูถูกเขามาเป็นแรงบันดาลใจมาเป็นแรงผลัก เพิ่มพลังให้เฮาไปต่อได้ด้านดีเอาคำที่เขาดูถูกเขาฮึบขึ้นมาอึบขึ้นมามึงเดี๋ยวกูเฮ็ดให้มึงเบิ่งเดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวเจอกูเฮ็ดจังซี่เอามาเป็นแรงผลักดันเฮาอย่าเอามาเป็น เฮ็ดให้เจ้าของทุกข์กับพี่น้องเอาคำดูถูกเขาอ่ะมันสิมีค่าก็ต่อเมื่อเฮาเฮ็ดให้มันเป็นแรงบันดาลใจเฮามาผลักดันให้เฮาสู้มึงเดี๋ยวมึงเจอกูเอามึงเจอกูเนี่ยเฮ็ดไปเลยพอเฮ็ดแล้วเฮาประสบความสำเร็จอ่ะเขาสิป๊าดมันเฮ็ดได้เขาสิเป็นแบบนั้นเลยเพราะฉะนั้นเฮาต้องเฮ็ดให้เขานี่ทึ่งเฮาเลยนะคะอย่าไปเฮ็ดให้เขาสมน้ำหน้าเฮาถ้าเฮายิ่งไปหงอยเหงายิ่งไปเศร้ายิ่งไปนั่นมันยิ่งดูถูกเฮาค่ะเพราะฉะนั้นเฮาต้องลุกขึ้นมาอนุญาตให้เจ้าของมีความสุขอย่าไปทุกข์แค่คนเว้าแค่นี้นะคะบ่ต้องไปสนใจเลยเอื้อยบอกเลยนะคะเพราะว่าคำดูถูกคนน่ะเฮาเอามาเลยคนที่มันดูถูกมึงเดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวเจอกูเว้าในใจอย่าไปเว้าต่อหน้าเขาเดี๋ยวมันเกิดทะเลาะกัน เดี๋ยวเจอกูมึงเจอกูเจอกูเดี๋ยวเฮาเฮ็ดเลยเฮ็ดสร้าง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 อุ้ยเฮ็ดงานก็เหยียบสุดตีนเลยเฮ็ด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 
พูดเลยไม่หัวแตก
มีคักเขาเด้ เขาสิให้มันกั้งโกบเบิ่งเฮาเลยบัดนี้ให้มันกั้งโกบเบิ่งเฮาให้มันแล่นมาถามเฮาเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดคือเฮ็ดได้วะเฮ็ดให้มันเป็นจั่งซี้
ปืนข้างหน้า
นั่นล่ะเอามาเป็นแรงผลักดันเฮาอย่าเอามาเฮ็ดให้เฮาไปต่อบ่ได้ให้เฮาไปต่อได้โดยการที่เฮาลุกขึ้นมาสู้
ถ้าเปิดในเห็นรถมันก็เปิดเดียวได้ไกลขึ้น
สู้พลั
เปลี่ยน
งคำพูดของคนที่มันเฮ็ดให้เฮา
นี่เอาปืน เอาปืนขึ้นเป็น
ดูถูกเฮาให้มันมีความหมายในหัวใจเฮาสร้างเฮาไปต่อนะเฮ็ดให้มันกั้งโกบเบิ่งเฮาเลยอย่าเฮ็ดให้มัน
เอ๊ะ ไฟกี่ทีที่ระเบิดตู้รอนะไฟทีเดียว
ดูถูกเฮาเฮ็ดให้มันนี่ปาดเฮ็ดให้มันปาดปาดปาดให้มันปาดเลยอ่ะให้มันปาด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 
เปลี่ยนแรงด่าเลย ไฟเอาไป
มันคือคักแต่ว่าประมาณนั้นเลยพี่น้อง
รักแต่ง
อย่าไปสนใจคำดูถูกคน
การแต่งปืน
เนาะเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นเอื้อยผู้ใดมีคำถามหยังก็ถามมาได้เด้อ
ไว้สตาร์ 50 ครับคือว่าแรงมากถ้าเป็น M4 ปืนโทษแล้วมันใช้แรงแต่ว่าสตาร์ชนะก่อนตัว
มื้ออื่นเอื้อยมาแบ่งปันใหม่มื้ออื่นเอื้อยมาแบ่งปันเฮามามีพลังไปนำกัน ชีวิตนี่มันสั้นกับพี่น้องเฮ็ดให้เจ้าของมีความสุขเลยตอนนี้เลย
สตาร์จริง แย่ล่าสุด เปลี่ยนเป็น AK
รู้สึกว่าเจ้าของมีพลังมีความสุขเลยเอาถ้ารู้สึกว่ามันบ่สนุกมันเศร้ามันหยังอ่ะเปิดเพลงเลยไปเปิดเพลงมันเต้นเอาเต้นไปร้องไห้ไปมันก็หายร้อง
ก็ของที่ปืนฝั่งเลย มันไปต่อนะนี่ตาย ให้ เรา
บางคนเต้นไปเต้นมามันก็สนุกสนานร่าเริงค่ะพี่น้องอย่าไปเอาคำคนมาใส่ใจเฮา
เพราะว่าเดี๋ยว
มันเฮ็ดให้เฮานี่เสียความรู้สึกแต่กี้พี่ญาญ่าก็คิดจั่งซี้ล่ะแต่กี้แต่สมัยแต่ที่บ่ได้เรียน NLP บ่ได้เรียนกฎแรงดึงดูดบ่ได้เรียนกับครูบาอาจารย์มาเฮ็ดบ่ได้รู้สึกเจ็บปวดคนมาดูถูกนี่ปาดเจ็บเอามีดเหมือนกับเอามีดมาแทงเจ้าของแทงซ้ำแล้วซ้ำอีกบัดนี้เฮารู้จักวิธีเอามันออกเฮาก็มาแบ่งปัน
จังหวะที่มันคิวไม่ได้
มาแบ่งปัน
คิวมันตายหมด
นะคะ พ่อแม่พี่น้องที่ได้ฟังอยู่เพิ่นก็สามารถที่จะก้าวผ่านมันได้พี่ญาญ่าก็เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขเอื้อยอยู่ตรงนี้นะคะ
มันไม่แข็ง ที่เป็นบอล มีรถ
อยู่ตรงนี้เฮาสู้ไปนำกันเฮาอยู่ต่างแดนเฮาก็สามารถมีความสุขเฮาก็สามารถที่จะมีชีวิตดีขึ้นเหมือนกับคนอื่นได้
ซองของ
ถ้าเฮาเฮ็ดให้เจ้าของมีความสุขนะเฮ็ดให้เจ้าของมีความสุขอย่าท้อ
ดีไหม
นะพี่ญาญ่าเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวมื้ออื่นพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องมื้ออื่นพ้อเอื้อยใหม่จ้ามื้อนี้เอื้อยไปแล้วจ้าไปแล้วถ้านอนหลับฝันดีค่ะ
ว่า